ทองคำเป็นเด็กเกเร เวลาอยู่โรงเรียนชอบชวนเพื่อนไปสูบบุหรี่หลังห้องน้ำ
โอ้โหดูบุหรี่ สุดยอดเลยนะ
เร็ว
พูดเลยครับพูดเลย โอ้โหนักเลงซะด้วย
เวลาอยู่โรงเรียนชอบชวนเพื่อนไปสูบบุหรี่หลังห้องน้ำ
เออ โอ้โห โอ้โหดูท่า
และชอบทะเลาะวิวาทต่อยตีกับเพื่อนอยู่บ่อยครั้ง
เออเออ เออเออเออโอ้โห เออ เออ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทองคำโดนเรียกเข้าห้องปกครองเป็นประจำ
เออ โหทองคำนี่สุดจริงๆอันนี้อะไรคุณแม่หรือว่าคุณยาย แม่ อันนี้ใครครับใคร พ่อผอ อ๋อ เชิญครับคุณหมอเชิญครับ
มันหลายรอบแล้วนะคุณแม่
เออ ไล่ออกดีไหมครับไล่ออกดีไหมครับ
ผอ.ขอพักการเรียนสัก1 เดือน
โอ้โห1 เดือน
ได้ค่ะผอ.
ได้ค่ะ
1 เดือนผ่านไปเมื่อครบกำหนดทองคำมาเรียนตามปกติ
ฉากต่อไป
นักเรียนครับ
หนูอย่าหันตัวให้ประธานนะลูก เออถอยหลังอีกสักสองกระดึ๊บ action อ้าว ตูนตูน เออตูน มาเอาไปเอาไปเออ
อย่าเล่นนะ แต่ก็ยังไม่ตั้งใจเรียนเหมือนเดิม ทองคำชวนเพื่อนคุยไม่เคารพคุณครู
เอาไม้ไปตูนเอาไม้ไป ไม่เอาตูนไม่เอาไม่เอาไม้หนีตูนหนีไปแล้ว
เมื่อทองคำกลับมาอยู่บ้านก็ไม่เคารพบุพการี
อย่าลืมไม้นะพี่ ไปหันหลังนะลูก โอเคครับ action
แม่ ยืมตังค์หน่อยแม่
แม่แม่ยืมตังค์หน่อยแม่
ไม่มี
ไม่มีตังค์
จริงหรือเปล่าแม่
จริง ทองคำชวนเพื่อนมาสูบบุหรี่
นี่มันมาสูบบุหรี่กัน
ที่บ้าน ชวนเพื่อนมาเสพยาสูบกัญชาและต้มน้ำกระท่อม ทองคำชอบขอเงินพ่อแม่ไปซื้อของผิดกฎหมายและปั่นสล็อต
แม่แม่ขอตังค์หน่อย
ไม่มี
จริงหรือเปล่าแม่
จริง เมื่อทองคำกลับไปขอเงินแม่แต่แม่ก็ไม่มีเงินแล้วทองคำไม่เชื่อจึงเกิดการทะเลาะกับแม่และคนบ้าน จนไปเจอเงินก้อนสุดท้ายที่แม่เก็บไว้เพื่อรักษาพ่อที่นอนโรงพยาบาล ไม่นานทองคำก็ใช้เงินจนหมด ระหว่างนั้นพ่อของทองคำก็เสียชีวิตแต่ทองคำไม่ได้ไปงานศพพ่อ ส่วนแม่ก็หนีไปอยู่ที่อื่น หลายปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ทองคำกลายเป็นคนสติไม่ดี และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ทองคำกลายเป็นศพคนไร้ญาติ 3 วันผ่านไปแม่ของทองคำได้ยินเสียงผีเปรตร้อง และจึงได้รู้ว่านี่คือเสียงของลูกชายของตนเอง
Oh my god. Oh my god.
เช้าวันต่อมาแม่ก็ได้ทำบุญให้ทองคำ
Oh my.
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเราเป็นคนเนรคุณต่อบุพการีและผู้มีพระคุณ ก็จะกลายเป็นเปรตขอส่วนบุญไม่ผุดไม่ได้เกิด เพราะฉะนั้นเกิดเป็นคนต้องรู้จัก บุญคุณ ต่อบุพการีและผู้มีพระคุณ